แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะธ.ก.ส.จ่ายเงินชาวนาต่อเนื่องนะคะอีก 2 วันหรือ 2 รอบ ก็คือ 1 และ 2 ธันวาคมนี้ โดยเริ่มทยอยโอนทั่วประเทศแล้วนะคะ และ 10 จังหวัดที่รอคอยอีก 2 วันนะคะ คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานมาเช็คอัปเดตกันว่าเหลืออีกกี่จังหวัดหรือมีที่จะโอนอีก 2 วันนี้กี่จังหวัดนะคะ
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
อีก 10 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะโอนนะคะ วันที่ 1 ธันวาคม 2566 โอน 5 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ยโสธรนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนา 770,000 ราย วงเงิน 9,277 ล้านบาท และรอบสุดท้าย 2 ธันวาคม 2566 5 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น และกาฬสินธุ์ พี่น้องเกษตรกรนะคะ 820,000 ราย วงเงินที่จะโอนนะคะ 9,282 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง 10 จังหวัดที่แอดอ่านมาทุกคนได้รับทราบคือกำหนดหรือแผนโอนในวันที่ 1 และวันที่ 2 แต่จะมีรายย่อยหรือแตกออกไปอีกว่าแต่ละอำเภอแต่ละตำบลจะมีวันที่โอนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่แต่ละตำบลจะได้รับการโอนเงินไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าแผนการโอนจะเป็นโอนวันที่ 1 วันที่ 2 ก็ตามทีนะคะ ทั้งนี้แผนการโอนเงินของธ.ก.ส.นะคะ มีโอนรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 5 รอบที่ 1 ก็คือ 28 พฤศจิกายน รอบที่ 2 29 พฤศจิกายน และรอบที่ 3 คือวันนี้ 30 พฤศจิกายน รอบที่ 4 1 ธันวาคม และรอบที่ 5 2 ธันวาคมนะคะ ครั้งถัดไปก็จะเป็นโอนทุกวันที่ 28 ของเดือน ตั้งแต่ 28 ธันวาคม 2566 จนถึง 28 กันยายน 2567 ในส่วนของข้อมูลหากมีการเปลี่ยนแปลงแอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบต่อไปนะคะ อัปเดต 30 พฤศจิกายน 2566